เนี่ยเล่าให้ทุกคนฟังในไลฟ์สดต่างๆเราก็เชื่อว่าทุกอย่างเป็นแบบนั้นซึ่งตอนนั้นตอนที่หนูร่วมงานหนูไม่รู้ว่ามีกรณีเกิดการที่มีผู้เสียหายเกิดขึ้นพอวันนี้ที่มันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นในส่วนของหนูเนี่ยยังไม่ได้มีผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากไลฟ์ของหนูแต่หนูก็แค่อยากมาแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
ตอนที่ไปไลฟ์ขายเขามีสคริปต์ให้เราไหมว่าเราต้องพูดแบบนี้นะ
มีในส่วนของโปรโมชั่นค่ะใช่แล้วก็ในเรื่องของการโฆษณาต่างๆเนี่ยถามว่ามีสคริปต์บ้างไหมมีแต่ว่าเราก็คัดกรองแล้วก็ไตร่ตรองอีกทีว่าสามารถพูดได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อย่างบิ๊กล่ะคะต้องพูดตามสคริปต์เขาไหมหรือว่าเขาให้เราพูดเอง
เท่าที่ไปวันนั้นคือแทบไม่ได้พูดเพราะว่าผมไปยืนเป็นวุ้นเป็นตัวประกอบให้เขาไลฟ์นะฮะ ก็แล้วก็มีการหยิบจับกระเป๋าเขาก็มีการเหมือน ไปรับชมแบบความมั่งคั่งของเขาอะไรอย่างนี้นะครับแต่โปรโมชั่นผมแทบไม่ได้พูดเลยวันนั้นครับ
มีความกังวลใจอะไรไหมตอนนี้เพราะว่าการว่าทุกคนจะต้องแบบมีเอี่ยวหมดเลยอ่ะ
ถามว่ากังวลใจไหมก็ไม่กังวลใจเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ววันนี้เรามาพบกับสื่อมวลชนแล้วก็ได้พูดผ่านสื่อวันนี้ว่าอย่างน้อยเราก็มาเจอเจ้าหน้าที่แล้วนะครับผมถ้าเกิดท่านอยากได้ข้อมูลอะไรหลักฐานการ ดีลงานแล้วก็สลิปการรับเงินส่วนเรื่องเงินที่เรารับมาถ้าเกิดจากทางเจ้าที่ตรวจสอบว่ามันไม่โอเคหรือมันต้องเอากลับคืนไปผมก็ยินดีที่จะมอบให้กับทางเจ้าที่เหมือนกันครับ
ก็คือยืมยอมคืนค่าตัวว่างั้นถ้าเกิดมันไม่บริสุทธิ์
ใช่ถ้าค่าตัวตรงนี้มันเป็นไม่โปร่งใสหรือยังไงผมก็ยินดีที่จะคืนให้กับทางเจ้าที่ไปตรวจสอบได้เลยครับ
ค่ะ
เจนนี่เองก็มีกำไรที่เขาให้มาเหมือนกัน
ค่ะ จริงๆตรงนี้ต้องชี้แจงตรงๆนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราไม่โอเคแล้วที่เรามาคืนเพราะเราเสียความรู้สึกใดๆคืออาจจะไม่เกี่ยวตรงนั้นเพราะไม่งั้นเราคืนไปนานแล้วแต่วันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความซึ่งวันนี้เรานำกำไรที่เราได้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็มาให้ทางตำรวจเนี่ยเขาพิสูจน์ก่อนว่าเงินที่ซื้อให้เราตรงนี้มาจากตรงไหนปลอดภัยหรือเปล่าแล้วก็เป็นเงินที่แบบ อันตรายหรือไม่วันนี้เราก็เลยอยากจะนำมาเพื่อให้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ
อย่างบอลล่ะคะ
แต่ในส่วนของนาฬิกานี่คือมันไม่เกี่ยวกับเขา
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้ซื้อเองแล้วก็อย่างที่โพสต์ไปว่าใบเซอร์ทุกอย่างเจอแล้วค่ะ
อย่างบอลล่ะถ้าเกิดพิสูจน์แล้วว่าเงินเขาไม่บริสุทธิ์ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยเราจะคืนไหมค่าตัวเรา
ผมได้บอกที่ไพศาลแล้วว่า2 ครั้ง 200,000 ผมยินดีคืน
ครับ
แล้วไปชดใช้ให้กับคนที่เขาเสียหาย ผมยอมคืนเพราะไม่งั้นอ่ะถามว่าผมคงไม่ออกมา แสดงความบริสุทธิ์ใจผมคืนแน่นอนครับแล้วไม่มีแบบว่ามาหักผมให้หมดเลย200,000ครับ
แล้วในส่วนของที่แบบพอพวกเราเป็นคนมีชื่อเสียงอะเนาะพอออกมาทำงานกับแม่ตั๊กอะมันก็สร้างความน่าเชื่อถือให้เขาไงผลกระทบที่คนได้รับจากแบบการเชื่อที่พวกเรามาปรากฏตัวในงานเขาอะไรเงี้ยเรา
ครับ
ค่ะ
อยากจะสื่อสารกับคนที่เขา ผู้เสียหายยังไงบ้าง
ก็ยอมรับว่าเสียใจนะคะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่เราไปไลฟ์มันก็มีผู้ชมดูมากขึ้นและทุกคนก็ชื่นชมชื่นชอบแล้วก็เข้าไปติดตามเขามากขึ้น แต่พวกเราเองก็ไม่ทราบจริงๆนะคะ ว่ามันจะเกิดกรณีที่มีผู้เสียหายแบบนี้ อยากให้ใช้วิจารณญาณตรงที่ว่าถ้าวันนี้มีผู้เสียหายแล้วเรายังไปรับงาน หรือพวกเราเนี่ยยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆในภายภาคหน้า อันนี้สังคมลงโทษพวกเราได้เลย แต่นี้มันก็เป็นกรณีแรกเป็นเคสแรกของพวกเราเหมือนกัน เราทำหน้าที่รับจ้างงาน ต่อไปนี้นะคะ อย่างที่เจนนี่แจ้งว่าเราจะมีทีมทนายนะคะ บริษัทของทนายไพศาลเนี่ยดูแลเกี่ยวกับฝ่ายกฎหมายของการรับงานทุกอย่าง ไม่โปร่งใส ไม่ปลอดภัย แจกไม่ชัดเจน หรือว่าผู้ที่มาจ้างเราเนี่ยอยู่ในคดีความต่างๆ อันนี้คือจะให้ทางทีมทนายเนี่ยดูแลทุกอย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอโทษจริงๆสำหรับท่านใดที่ ต้องเป็นเหมือนแฟนคลับเจนนี่แล้วไปติดตามทางแม่ตั๊กแล้วได้รับความเสียหายรู้สึกเสียใจมากจริงๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าตรงไหนที่ช่วยได้หรือสามารถเป็นกระบอกเสียงในการแก้ปัญหาได้ก็ยินดีที่จะรับฟังทุกคนค่ะ
คุณทนายคะต้องใช้อะไรพิสูจน์บ้างที่จะแบบยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้เกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
เอางี้เดี๋ยวพูดกับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะประเด็นแรกเนี่ยจากเคสร้านทองนะครับแม่ตั๊กป๋าเบียร์นะ ก็กระทบศิลปินดารานะครับแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เป็นจำนวนมากนะทนายแจ้งเตือนอย่างนี้ก่อนนะครับบุคคลใดที่เกี่ยวข้องนะให้เข้ามามอบตัวมายืนยันความบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่มอบตัวนะมายืนยันความบริสุทธิ์นะครับอย่าหลบนะครับทนายหลายท่านเขาเตือนแล้วนะผมยกตัวอย่างอย่างเคส แม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยอาจารย์เดชานะครับซึ่งสนิทกันนะก็บอกแล้วว่าให้เข้ามามอบในแต่ครั้งแรกแต่ไม่มาสุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวถูกจับถูกตรวจสอบทั้งหมดนะครับและอีกเรื่องหนึ่งประเด็นที่ทั้ง3ท่านนะผมต้องเรียนก่อนว่าตัวความของผมนะครับก็คือเจนนี่กับ พี่บอลนะส่วนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นลูกความของทนายพัฒน์ซึ่งเป็นทนายเพื่อนกันอยู่แล้วนะเป็นน้องนะครับ อย่างนี้ทรัพย์สินใดๆที่ลูกความได้พูดไปเมื่อกี้นะครับไม่ใช่การคืนนะครับ เขาได้มาโดยสุจริตนะครับตรวจสอบได้แต่เป็นการส่งให้ตรวจสอบ นะครับทรัพย์สินใดๆหรืออะไรที่ได้มาโดยเชื่อว่ามาจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเรามายืนยันความสุดโดยการส่งให้ตรวจสอบเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะทำเรื่องขอคืนนะครับไม่ใช่ว่าเพราะว่าบางอย่างเนี่ยก็คือสุจริตมันสุจริตหมดแหละไม่ว่าจะเป็นกำไรการให้อย่างของพี่บอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เรียกค่าตัวก็ไปเนี่ยคนที่ ติดต่อไปก็ เรียกว่าเกรงใจกันไปก็ค่าตรงค่าตัวเห็นไหมมันมีราคาไม่เท่ากันเห็นไหมแสดงว่าเขาเสนอให้เองอย่างเจนนี่นี่ก็โดนหลายหลายดอกนะอย่างเช่นไอ้โรเล็กอ้างว่าส่งให้เขาซื้อเอง
อาปาเต้ค่ะ
ไอ้ปาเต้อะไรเนี่ยส่งเองเขาซื้อเองแต่ก็ไปจัดฉากนะหรือไม่อย่างไรนะผมพูดอย่างนี้นะว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จไอ้เงินอะไรนะเค้กวันเกิด2 ล้านดึงมา 20,000 จริงหรือไม่อย่างไรทนายไม่ยืนยันนะ ก็ทนายเคยพูดไปแล้วนะความปลอมจะปรากฏเมื่อความจริงถูกพิสูจน์นะครับฉะนั้นเสร็จทรัพย์สินทุกอย่างตรงนี้ ส่งให้ตรวจสอบครับไม่ได้คืน เมื่อศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ถึงศาลสูงสุดแล้วจะทำคำร้องขอคืนทั้งหมดครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเงินที่ได้มาจากการ ถูกว่าจ้าง นะครับให้ไลฟ์ขายสินค้า หรือให้ไปแสดงคอนเสิร์ตหรือใดๆที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าศิลปินอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้นะครับ รับมาโดยสุจริต ไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงขาดเจตนาทั้งหมดเพราะไม่รู้เรื่องอย่างที่นักข่าวท่านเมื่อกี้ถามดีว่าเขามีสคริปต์ให้ไหมเพียงแต่โปรโมชั่น เพราะว่าถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วสะกิดกันนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเขาไม่รู้ครับ ยืนยันว่าศิลปินดาราเหล่านี้ไม่รู้นะเพราะถ้ารู้ก็คงไม่ทำหรอกครับเพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างมี FC
ค่ะ
มันก็เหมือนไปร่วมกันนะฮะ ไปร่วมกัน กระทำการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะดังนั้นเสร็จที่มาวันนี้นะครับก็เปิดเลยพี่บอลโทรมานะครับแล้วก็เจนนี่โทรมาชัยพัฒน์ทนายชัยพัฒน์โทรมาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยากเปิดเลยเหมือนกันเพราะพวกเราบริสุทธิ์ก็ของจริงครับไม่เป็นพระอาทิตย์ที่ไม่ได้หลบอยู่หลังพระจันทร์อยู่แล้วก็เดินมาแสดงความบริสุทธิ์วันนี้เลยเดี๋ยวทุกอย่างจะมอบให้กับพนักงานสอบสวนแต่วันนี้เจนนี่ก็ติดภารกิจนะครับซึ่งว่ามีญาติเนี่ยป่วยอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมาพบก่อนแล้วจะมีการนัดในภายหลังนะครับก็ฝากไปยังอินฟลูเอนเซอร์ศิลปินดาราทุกคนนะครับ เชื่อทนายนะทนายหลายท่านเนี่ย เวลาคุณคิดว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องขาดเจตนาไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ทำผิดคุณออกมาก่อนอย่าให้หมายเรียกล่อนไปเพราะถ้าหมายเรียกล่อนไป2ครั้งไม่ถึงหมายจับนะครับฉะนั้นคุณจะเครียดตั้งแต่สรรพากร นะครับยันสคบมูลฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงหรือไม่มันเป็นมูลฐานความผิดของฟอกเงินพรบคอมแสดงข้อความเป็นเท็จนะครับพรบคุ้มครองผู้บริโภค ต่างๆเหล่านี้ถ้าเข้าตามมาตรา83ร่วมกันเนี่ยเกมทุกรายผมบอกไว้ตรงนี้ออกมาฮะไม่ต้องหลบเพราะเดี๋ยวตรงเนี้ยผมบอกให้ทำไมแม่ตั๊กป๋าเบียร์ยังไม่ได้ประกันตัว คำคัดค้านของพนักงานสอบสวนบอกเร็วแล้วว่าบอกอย่างเดียวเลยว่ายังสอบปากคำไม่เสร็จ เพราะเขาจะถามว่ามีศิลปินดาราคนไหนที่ร่วมไลฟ์สดกับคุณบ้างร่วมกิจการธุรกิจกับคุณบ้างไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือเรื่องทองหรือเรื่องใดๆ และ เขาเรียกอยู่แล้วคุณไม่ต้องบอกคุณไม่ออกมาแถลงข่าวคุณอยู่เงียบๆยิ่งเงียบยิ่งพังทนายบอกงี้นะออกมาเนี่ยสื่อมวลชนรออยู่เนี่ยมันถือว่าเป็น digital footprint นะเอาไปใช้ในศาลได้ว่ามายืนยันความบริสุทธิ์แล้วฝากศิลปินดาราด้วยนะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะไอ้คอนเทนต์ช่วยคนทำบุญเนี่ย ทำได้มันดีแต่ทำให้จริงอย่าทำเพื่อสร้างตัวเองเพราะสร้างตัวเองแล้วไปได้ประโยชน์ทางอ้อมทางธุรกิจเนี่ยมันปลอม อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมสมมุตินะครับคอนเทนต์เนี่ยให้คนให้เงินคนเนี่ย ฝากศิลปินดาราอีกเรื่องนึงเวลาไปรับงานใครอย่ารับเงินสด
ค่ะ
ทนายพูดแค่นี้นะเกม นะครับเพราะมันไม่มีที่มาที่ไปของเงินมูลฐานความผิดฟอกเงินคือหาที่มาที่ไปของเงินไม่ได้และเงินพวกนี้มันก็จะไปแปลงอยู่3ส่วนไม่พระก็เพชรหรือไม่ก็ตลาดหลักทรัพย์อันนี้ผมสมมุตินะ นะครับฉะนั้นเวลาศิลปินดาราเนี่ยจะรับงานจากใครเนี่ยถ้าตรวจสอบเขาไม่ได้ไม่ได้มีบริษัททนายเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็ขอให้รับเป็นสลิปโอนเงิน มีหักหน้าที่จ่ายจดแวตให้เรียบร้อยเพื่อมายืนยันในศาลเพราะประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับอันนี้ฝากไว้นะ
ขอถามเจนนี่อีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้เห็นเราไป confirm ให้แม่ตั๊กว่าถ้าเขาแจกไม่จริงขอให้เขาเจ๊งอ่ะเจ๊งไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนชะตากรรมเขาตอนนี้จะย่ำแย่
พอดีว่า เขาถามมาในไลฟ์ว่าของขวัญที่แม่ตั๊กให้เจนนี่วันนั้น300,000นะคะเขาถามว่าเอาแม่ตั๊กเอากลับไหมซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็มั่นใจว่าเขาไม่เอากลับแน่นอนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามารู้ภายภาคหลังก็คือมันเป็นเงินค่าตัวซึ่งมันคนละกรณีแล้วก็คนละประเด็นกันค่ะซึ่งเราก็ตอบตรงคำถามแต่หนูเองอ่ะก็พูดตามภาพที่หนูเห็นภาพที่หนูได้ยินก็คือหนูบอกว่าเนี่ยถ้าเขาเอากลับนะเดี๋ยวให้เขาเจ๊งไปเลยเราก็พูดให้มันดูเป็นกลางเพื่อรักษาน้ำใจทั้งผู้ให้แล้วก็คนถามคือหนูก็พยายามทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วในไลฟ์ตรงนั้นค่ะ
เพราะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนคำพูดเรามันจะสมพรปากหรือเปล่าอย่างเงี้ยชะตากรรมเขาแบบ
อันนั้นหนูว่ามันเป็นเรื่องของ
พลิกผันมากเลย
ผลของการกระทำค่ะถ้าพี่เขาพิสูจน์ทุกอย่างว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดหนูว่าศาลก็คงยุติธรรมแต่ถ้ามันพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเขาทำผิดจริงเขาก็ต้องได้รับโทษในสิ่งที่เขาทำค่ะ
อันนี้เสริมนิดนึงนะผมต้องพูดทิ้งท้ายนะเดี๋ยวว่ามีทีมทนายอะไรไปตัดนะ ก็ยังยืนยันนะครับว่ากรณีเคสร้านทองเนี่ยแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยตามรัฐธรรมนูญนะครับยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับจนกว่าศาลสูงจะตัดสินถึงที่สุดนะครับวันนี้การพูดใดๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับตามมาตรา329นะแล้วก็เป็นประโยชน์สาธารณะตามวงเล็บ3นะครับฉะนั้นเสร็จก็ไม่ต้องแคปทนายอะไรไปตัดมาฟ้องทนายนะ บอกไว้แค่นี้นะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับในฐานะที่เป็นทนายของฝ่ายผู้เสียหายนะครับ เราเห็นว่านะครับอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านนะฮะแล้วก็ดาราศิลปินที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับตลอดทั้งคนที่ถูกทำคอนเทนต์นะครับก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานหนึ่งนะครับที่จะพิสูจน์ได้ว่า ทาง คุณตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยนะครับมีความผิดหรือไม่นะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญมากนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับขอความร่วมมือนะครับอยากให้ออกมา ให้การต่อเจ้าหน้าที่นะครับหรือติดต่อเข้ามานะครับเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนนะครับฝากตรงนี้หน่อยนะครับ
ค่ะอะไรนะคะแต่ว่าของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเขามีการแบบว่าโดนไปไลฟ์โกงค่ะคือทางเรามีหลักฐานยืนยันอะไรไหมคะ
คือนี้ต้องไปไล่ดูว่า เรื่องเงินนะครับเรื่องเงินเนี่ย ได้มาโดยปกติไหมเกินกว่าวีชนทั่วไปหรือค่าจ้างปกติที่เขารับงานไหมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ตั้งข้อสังเกตแล้วต้องให้ความเป็นธรรมกับศิลปินนะครับคนที่มาไลฟ์เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ค้านะครับหรือผู้สัญญาหรือหุ้นส่วนทางบริษัท
ค่ะ
กับทางคุณตั๊กเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ได้เป็นก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเวลาบางครั้งเขามาไลฟ์เนี่ยนะครับไลฟ์หนึ่งครั้งเนี่ยเราไม่ได้ไปสามารถตรวจสอบได้ว่าที่ไปที่มาบริษัทเขาเส้นทางการเงินเขาฐานะของเขาเนี่ยนะครับมันที่ไปที่มายังไง กลุ่มดาราหรือว่าเซเลบคนดังเหล่านี้นะครับเขาอาจจะดูเฉพาะเรื่องที่งานที่อยู่ต่อหน้านะฮะอาจจะตรวจสอบได้ใช้เวลาไม่นานนะครับอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
<laughs>
เดี๋ยว
นี่เก็บ
พี่พูดเรื่องหนึ่งเกือบลืมนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ไลฟ์สดทางออนไลน์ทั้งหลายขายสินค้านะ ทุกท่านต้องรู้กฎหมายไว้นิดนึงทนายฝากนิดนึงนะ จะไลฟ์สดอะไรนะครับไปจดทะเบียนที่สคบด้วยกฎหมายบังคับนะครับมันเป็นธุรกิจขายตรงและการตลาดแบบตรงเพราะถ้าคุณไม่จดฝากไว้วันนี้นะคุณกำลังจะเข้าลักษณะของการกู้ระดมทุนโดยการฉ้อโกงหรือไม่นะคุณกำลังเข้าลักษณะแชร์ลูกโซ่หรือไม่เดี๋ยวมันจะเกมนะฝากไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ไลฟ์สดจะขายอะไรกันก็ขายได้นะ ฝากไว้นะ
ค่ะว่าไงนะคะ
นี่เข็ดไหมเข็ดไหม
อ๋อ
เข็ดไหม
ถ้าถามว่าเข็ดไหมเหรอคะต้องบอกว่าจะระมัดระวังตัวมากขึ้นทั้งเรื่องของการ คบคนหรือเรื่องของการรับงานต่างๆค่ะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรารู้จักกันตรงนี้ต่อให้สนิทกันแค่ไหนเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงก็จะระมัดระวังตัวเองแล้วก็ save ตัวเองให้มากขึ้นทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวรวมถึงเรื่องของการรับงานด้วยค่ะ
บิ๊กกับบอลล่ะ เข็ดไหมกล้ารับงานกับอะไรแบบนี้อีกไหมคะลักษณะ
ครับ ก็คือเราก็ยังคง ดำรงชีพต่อไปทำงานต่อไปแต่ว่าอย่างที่พี่เจนนี่บอกเนาะระมัดระวังมากขึ้นคือเราก็รับผิดชอบสังคมโดยการตรวจสอบให้มากขึ้นถึงแม้เราจะตรวจสอบไม่หมดแต่เราก็พยายามที่จะตรวจสอบเท่าที่เราทำได้ในฐานะของอาชีพของเราหนึ่งเราเป็นศิลปินบนเวที บางทีเราเจอคนมากมายไม่รู้ว่าวันไหนเราจะซวยเจออีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ save มากที่สุดเพื่อแบบแฟนคลับแล้วก็แบบ คนรอบข้างครับ
คุณบอลคะใน
ครับผมคือเช่นกัน
ฐานะผู้ใหญ่ ในฐานะพี่ใหญ่เลยนะ ขอตัดคำถามเลยนะในฐานะพี่ใหญ่คุณบอลคิดว่าเคสที่กรณีเนี้ยพอมันเป็นแบบนี้แล้วต่อไปมันจะทำให้ดาราหรืออินฟลูหรือ
ไม่กล้านะ
ว่า ทำงานลำบากขึ้นไหม
ถามว่าลำบากขึ้นไหม อันนี้มันก็เหมือนที่เจนนี่บอกครับ
ถามดีไว้
จากเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า สนิทกันไหมสนิท ทุกเนี่ยทีเนี้ยการรับงานน่ะ
เออ
มันก็ยาก
เออเออ
ทีนี้เจ้าภาพติดต่อมาคุณบอลติดต่องานหน่อย ผมก็ไม่กล้าจะถามเงินคุณสะอาดไหมครับ เงินเพราะมันรายการรับงานมันรู้สึกว่ามันก็ไม่เราไม่รู้จะถามเขายังไงอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ ถูกต้องถึงบอกว่าโอเค ไอ้ส่วนที่ ต่อจากนี้ไปเราก็ต้องดูให้ดีแม้กระทั่งพี่น้องทุกคนหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ มันก็ต้องดูแล้วว่าดูตรวจสอบให้ดีนู่นนี่นั่นให้รู้สึกว่า นี่คือเคสตัวอย่างของพวกเรานะ นี่คือเคสตัวอย่างของพวกเรานะครับจากเนี้ยคัดกรองดูแลให้ดีแต่ถามว่าโอเคผม กับคุณตั๊กยังทำงานกันอยู่ไหมยังทำงานกันอยู่ตั๊กบริบูรณ์นะฮะไม่ตั๊กนะ ตั๊กบริบูรณ์นะ
ค
ตั๊กบริบูรุณ์
ณตั๊กต้องถูกตรวจสอบไหมคุณตั๊ก
อันนี้ตรวจสอบเส้นทางเที่ยวหมอนวด
เมื่อกี้นักข่าวท่านนี้ถามดีผมขำมากนะ <laughs> พี่ใหญ่ในวงการพี่ใหญ่โทรวันแรกเลยพี่งานงอกเอาไงดีวะ
ถูกต้องถึงว่าทำไมวันนี้ผมถึงต้องออกมาไม่มีรายชื่อ ใน32คนแต่ว่า
บริสุทธิ์บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ผมรู้สึกว่าโอเคถึงแม้วันนี้ มันกำลังชุลมุนเรื่องทองเรื่องอะไรแต่ถามว่าผมก็เคย เป็นบุคคลคนหนึ่งที่อยู่ในไลฟ์
อืม
นะครับ แล้วอาจจะทำให้ พี่น้องที่ผมเคยไลฟ์แล้วเข้ามารู้สึก